หลวงปู่มั่นท่านได้แสดงธรรมเรื่องการให้ทาน การรักษาศีล ไหว้พระ ฟังธรรม ตลอดจนการเจริญภาวนาว่ามีอานิสงส์มาก ท่านได้ยกตัวอย่างว่า พวกเรายังบวงสรวงนับถือบูชา หอทดออารักษ์ อันเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณ พระภูมิเจ้าที่ ผีสางนางไม้ เคารพนับถือเอามาเป็นที่พึ่งตามความเข้าใจผิดของพวกเรา โดยพากันปักใจเชื่อว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดช ดลบันดาลและปกป้องคุ้มครองพยันอันตรายต่างๆได้จริง การที่พวกเรานำสัตว์สองเท้าสี่เท้า มีวัว ควาย หมู เป็ด สุรายาดอง ของมึนเมา เอามาทำพิธีเซ่นสรวง บวงสรวงเทวดา ปีศาจ